ค่ะ ครูก็ขออนุญาตชวนเรามาต่อในเรื่องของความปวดที่อาจจะพบได้ในผู้สูงอายุนะคะ หัวใจสำคัญเนี่ยที่จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้รับการดูแลแก้ไขอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงที แล้วก็ไม่ทำให้ความปวด ชนิดเฉียบพลันกลายเป็นความปวดชนิดเรื้อรัง ก็คือการประเมินค่ะ ไหนครูลองถามสิคะ การประเมินความปวดในผู้สูงอายุเนี่ยประเมินได้อย่างไรคะ ค่ะ เป็นวิธีการที่พวกเราทำได้ แล้วก็เป็นวิธีการง่ายๆค่ะ คือการพูดคุย การซักประวัติ หรือว่าการถามจากตัวผู้ป่วยเองนะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยรู้สึกตัวดี ช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่มีภาวะสับสน ก็สามารถที่จะบอกความรู้สึกปวดได้นะคะ การซักประวัติเกี่ยวกับความปวด เพื่อทราบถึงอะไรคะ หัวใจสำคัญ สาเหตุของการปวด ว่าการปวดนั้นน่ะ มีสาเหตุมาจากอะไร ผู้สูงอายุท่านสามารถชี้ตำแหน่ง นะคะ ที่ปวดได้ไหม ลักษณะของอาการปวดเป็นอย่างไร อย่างเช่นครูยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดผู้สูงอายุท่านบอกว่าท่านรู้สึกว่าปวดแน่นบริเวณหน้าอก ถ้าปวดแน่นบริเวณหน้าอกแล้วมีอาการแสบ กับปวดแน่นบริเวณหน้าอกแล้วรู้สึกว่ามันล้าวไปที่หัวไหล่ทะลุไปข้างหลัง ลักษณะอาการปวดบอกได้ไหมคะ บอกได้ ถ้าปวดแน่นแล้วแสบบริเวณหน้าอกเป็นไงคะ อาจจะปวดจากภาวะที่ มีการถูกทำลายของเนื้อเยื่อหรือปวดจากโรคกระเพาะใช่ไหมคะ แต่ถ้าปวดแล้วแน่นทะลุไปข้างหลังเป็นไงคะ อาจจะปวดจากภาวะของโรคหัวใจหลอดเลือดนะคะ ซึ่งอันนี้ลักษณะอาการปวดก็จะบอกได้ นอกจากนั้นเนี่ย สิ่งที่ครูจะฝากผู้เรียน ให้ได้ถามก็คือกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกปวดมากขึ้น หรือกิจกรรมอะไรที่ทำให้รู้สึกปวดลดลง อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะคะ เป็นปัจจัยที่จะทำให้ เอ้ย เราจะดูแลแก้ไขความปวด หรือเราจะดูแลเพื่อที่จะส่งเสริมความสุขสบายได้อย่างไรนะคะ การประเมินนอกจากการซักถามประวัติแล้วทำอะไรได้อีกคะ อืม ก็จะเป็นการประเมินร่วมกับการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยา เมื่อกี้ครูบอกว่ายังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าปวดแบบเฉียบพลัน อาการอื่นๆเปลี่ยนไหม ชีพจรเปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนใช่ไหมคะ อัตราการหายใจเปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยน อัตราการหายใจก็จะเร็วขึ้น ความดันโลหิตสูงไหม สูงนะคะ เหงื่อออกไหมคะ อาจจะมีปวดมาก เหงื่อออกตัวเย็น โดยเฉพาะปวด อวัยวะภายใน เช่นปวดท้อง ปวดในช่องท้องนะคะ อันนี้ก็จะมีอาการแบบนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการซักประวัติ ถ้าผู้สูงอายุตอบไม่ได้ล่ะคะอาจารย์ ถ้าผู้สูงอายุตอบไม่ได้ ก็ต้องซักจากญาติหรือผู้ที่ดูแลใกล้ชิด ใช่ไหมคะ ทำไมต้องซักจากญาติหรือผู้ที่ดูแลใกล้ชิด เพราะเราจะต้องเป็นไงคะ ดูพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลง การแสดงออก ทั้งในขณะที่นอนพัก หรือขณะที่มีกิจกรรม หรือขณะที่มีการพลิกตะแคงตัว หรือขณะที่มีการให้อาหารทางสายยาง ซึ่งอาการก็จะไม่เหมือนกันนะคะ การประเมิน สิ่งที่สำคัญของการประเมินอีกอย่างหนึ่ง เราต้องเลือกวิธีการประเมินที่เหมาะสม กับผู้สูงอายุแต่ละราย ทำไมล่ะคะ ผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยพูดได้ค่ะ แต่ปกติก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดแสดงความรู้สึกของความปวดมาได้อย่างไร บางทีเขาไม่แสดงออกด้วยคำพูด แต่สีหน้า การเคลื่อนตัวใช่ไหมคะ เสียงคราง เสียงร้องบอกได้ไหมคะ ก็จะบอกได้ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่นำไปประเมินต้องมาจากคำบอกเล่าของผู้ป่วย มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด และดูพฤติกรรมการแสดงออกนะคะ อย่างที่ครูฝากไว้ว่าการประเมินนี้สำคัญมาก ทีนี้เรามาดูสไลด์นี้นะคะ เครื่องมือทั่วไป อันนี้เราใช้ทั้งในสถานบริบาล ใช้ทั้งโรงพยาบาล ใช้ทั้งที่บ้านนะคะ เครื่องมือในการประเมินความปวดง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ เครื่องมือชิ้นแรกเลยค่ะ ดูสไลด์ไปพร้อมกับครูนะคะ เราจะเป็นเครื่องมือที่ประเมินความปวดโดยการถามนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า verbal rating scale นะคะ ในส่วนของเครื่องมือง่ายๆตัวนี้ค่ะ ก็จะแยกเป็นศูนย์หรือว่า no pain คือไม่มีความปวดเลยนะคะ ระดับปานกลางคือ หนึ่งถึงสาม นะคะ moderate pain คืออะไรคะ สี่ถึงหก ก็คือระดับสูงคืออะไรคะ เจ็ดถึงสิบ ก็คือปวดมากจนทนไม่ได้นะคะ ซึ่งในโรงพยาบาลทั่วไปอ่ะเราจะพบว่าเราใช้เลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ หรือจะใช้เป็นแบบลากยาวก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ครูมีเรื่องเล่า ครูก็มีโอกาสได้ได้ทำงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับประเมินความปวดในในผู้สูงอายุที่ที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยค่ะ บางครั้งเนี่ยการรับรู้ท่านก็ก็จะน้อยลงเพราะว่าปวดมากขึ้น ก็จะถามว่าพอถามว่าระดับความปวดเท่าไหร่คะ ผู้สูงอายุก็อาจจะตอบไม่ได้ แต่ให้เราไปเทียบกับพัดลมใช่ไหมคะ ที่บ้านท่านมีพัดลม พัดลมเนี่ยถ้าเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งแรงกว่าเบอร์สองหรือว่าเบอร์สามแรงสุดคะ หนึ่งเบาสุดใช่ไหมคะ สองปานกลาง สามแรงมาก ก็ให้ท่านเปรียบเทียบว่าตอนนี้เนี่ยปวดระดับไหนคะ ถ้าระดับหนึ่งก็คือระดับเล็กน้อยนะคะ ระดับสองคือปานกลาง ระดับสามปวดพัดลมระดับสามเลยค่ะคุณหมอ เป็นไงคะ ก็คือปวดมาก หรือว่าปวดมากจนทนไม่ได้นะคะ คราวนี้มาดูสไลด์ถัดไป สไลด์ถัดไปเนี่ย นอกจากเครื่องมือประเมินความปวดทั้งเป็นตัวเลข ทั้งเป็นคำพูด ทั้งเป็นแบบใบหน้าแล้วเนี่ย อันล่าสุดเนี่ยเราทำแบบผสมกันเลยค่ะ Mixed Pain Scale นะคะ ใช้ประเมินความปวดทั้งสามอย่างพร้อมกันนะคะ อย่างเช่นไม่ปวดเลยเนี่ยเป็นเลขศูนย์ ใบหน้าก็จะเป็นใบหน้าอะไรคะ ใบหน้ายิ้มมีความสุข เพราะว่าไม่ปวดเลยนะใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มปวดเป็นไงคะ ปากก็เริ่มติดกันแล้วค่ะ จากยิ้มกว้างก็กลายเป็นไงคะ ปากธรรมดาใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวนักศึกษาไปดูนะคะ แบบประเมินที่ครูใส่ไว้ให้ใน PowerPoint นะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยประเมินความปวดแล้วก็บันทึกความปวดของผู้สูงอายุเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะ การแปลผลเนี่ยครูก็ใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ นักนักศึกษาจะได้แบบจำได้ง่ายๆ ศูนย์คือไม่ปวดหรือว่า no pain นะคะ หนึ่งถึงสาม คือปวดเล็กน้อย mild pain นะคะ สี่ถึงหก คือปวดปานกลาง moderate pain นะคะ เจ็ดถึงสิบ คือปวดมากรุนแรงนะคะ ก็คือ severe pain อันนี้ก็ครูก็ทำสไลด์ไว้ให้ เราจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ข้อจำกัดของการประเมินความปวดมีอะไรบ้างคะ ความปวดเป็นประสบการณ์ของแต่ละบุคคลที่มีความซับซ้อน อันประกอบไปด้วยกายจิตแล้วก็สังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยภาวะอารมณ์หรือพฤติกรรมการแสดงออกของผู้สูงอายุที่มีความปวดแต่ละคนต่างกันไหมคะ ต่างกัน ขึ้นอยู่กับบริบท อย่างเมื่อกี้เนี่ยครูยกตัวอย่างว่าผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยท่านไม่แสดงออกถึงความเจ็บปวดเลย ท่านไม่พูด หรือบางคนเนี่ยหน้าเฉยมาก ครูเคยเจอคนไข้หน้าเฉยมาก แต่เป็นไงคะ แต่คนไข้เนี่ยนอนไม่ได้ คอยลืมตามองเพดานตลอดนะคะ หรือ อดวงตาที่บอกว่าเป็นไงคะ มีความเจ็บปวด หรือทุกข์ทรมานจากความปวดนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ครูจะฝากไว้ ผู้สูงอายุแต่ละคนมีความทนต่อความปวดที่แตกต่างกัน อย่างเช่น อ๋อ อาจารย์คะ อาจารย์บอกว่า หนึ่งถึงสอง เนี่ยปวดเล็กน้อย เอ่อ ก็ดูแลระดับหนึ่ง บางครั้งเนี่ยปวดหนึ่งของคนหนึ่งเป็นไงคะ อาจจะเท่ากับปวดระดับสาม ระดับสี่ของอีกคนหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูขอให้เราประเมินความปวด แล้วก็ความทุกข์ทรมานที่เกิดจากความปวด และให้การดูแลแก้ไขนะคะ ไม่ใช่ว่า ต้องปวดมาก ปวดปานกลางถึงจะดูแลนะคะ ถ้าเริ่มปวดเราก็ให้การดูแลนะคะ ในระดับที่แตกต่างกัน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเนาะ ครูฝากไว้แล้วก็ ครูไม่ได้เขียนในสไลด์ แต่ว่าฝากให้พวกเราเนี่ยได้จด จดโน้ต จดบันทึกด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ การประเมินในปัจจุบันส่วนใหญ่ได้จากการบอกของผู้ป่วยบางครั้งก็ยาก อันนี้ก็ฝากพวกเราว่านอกจากการประเมินโดยการถามผู้ป่วยแล้ว การดูอะไรคะ พฤติกรรมการแสดงออกก็เป็นเรื่องที่สำคัญ การบันทึกความปวดเนี่ยจะอยู่ในไหนคะ การบันทึกความปวดก็จะอยู่ใน แบบฟอร์มบันทึกประหลอดเหมือนกันนะคะ ก็จะให้เราเนี่ยได้เขียนบันทึกไว้ว่า ตอนนี้ เวลานี้ปวดเท่าไหร่นะคะ ปวดตำแหน่งไหน อาการปวดเพิ่มมากขึ้นหรือลดลงนะคะ ปัจจัยอะไรที่ทำให้ปวดเพิ่มขึ้นน้อยลงนะคะ ถ้าเราเห็นว่า อืม เวลาที่ลูกหลานมาเยี่ยมเป็นไงคะ เขารู้สึกมีความสุข ความปวดลดลงได้ไหมคะ ได้นะคะ เราก็จัดการจัดสิ่งแวดล้อมสำคัญไหมคะ ถ้าจัดสิ่งแวดล้อมให้สุขสบาย นั่งพักผ่อนได้ การเปลี่ยนบรรยากาศ ช่วยทำให้รู้สึกจิตใจเป็นไงคะ จิตใจมีความสุข ความทนต่อความปวดก็จะเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้ระดับความปวดเนี่ยลดลงได้นะคะ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญเรื่องของความปวดกับผู้สูงอายุนะคะ ยังมีประเด็นที่สำคัญอีกหลายๆจุด เพราะฉะนั้น นอกจากประเมินผู้สูงอายุแล้วนะคะ ข้อมูลจากผู้ดูแลมีผลไหมคะ ถ้าบางบ้านเนี่ยผู้สูงอายุท่านไม่รู้สึกตัว ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อาจารย์คะ ผู้สูงอายุไม่รู้สึกตัว ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ไม่มีความปวดใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ให้เราดูพฤติกรรมการแสดงออกของเขานะคะ การตอบสนองต่อความปวดในระดับตื้นในระดับลึก ซึ่งมีผลต่อการเคลื่อนไหว บางทีเนี่ยเราจะพลิกตะแคงตัวผู้ป่วย หรือผู้สูงอายุ เวลาที่เราพลิกตะแคงตัวเนี่ยเขาแสดงอาการต่อต้าน หรือเขามีน้ำตาไหลทางหางตา อันนี้ก็ครูขอฝากไว้ว่า ตอนนี้เขากำลังเผชิญอยู่กับความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมานนะคะ ขอบคุณค่ะ